สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสกลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงเช้าเช้าครับอยู่ที่ โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม ครับวางการวางงานช่วงนี้บ่ได้ไปไสมาไสครับผมอยู่ แต่บ้านอยู่แต่โกดังนี่นะครับทีมงานเขาก็นี่นะครับพักผ่อนอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมนี่นะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีการมีงานครับ จอดเต็มโกดังครับผม ก็สิมีช่วงคือกันนะวันที่พุ่นนะวันที่ วันเอ่อพุ่นนะช่วงยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพุ่นนะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์พุ่นนะครับเนาะ อ่าช่วงนี้นะครับแต่ละหน่วยกับเขาโกดัง อ่าจอด เต็มโกดังครับผม บ่ว่าสิเป็น ชุดหน่อยชุดใหญ่ครับเวทีเครื่องเสียงครับชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง ชุดบิ๊กบิ๊กครับอยู่ที่โกดังหมดครับจอดทุน เต็มครับจอดข้างนอกก็มีนะครับรถแห่หน่อยแห่ใหญ่ก็ว่างนะครับเด้อ ไปสนใจติดต่อได้ที่อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ครับ รถคันหน่อยก็ว่างครับ รถแห่คันหน่อยก็ว่างรถแห่คันใหญ่ก็ว่างครับผม นี่ครับ จอดเต็มโกดังครับ นะครับ ทีมงานก็ว่างงานครับนอนอยู่ อยู่โกดังสนุกนอนครับบางคนก็นอนบางคนก็หารับจ้างคือกันนะครับ ซ้ำมีการมีงานเวทีเครื่องเสียง เอ่อ รับจ้างก่อสร้างรับจ้าง เก็บผักเก็บพริกน้ำมันนี่แหละครับ พ่อได้ สามสิบไปการไปงาน ผลออกงานกับวันที่ยี่สิบห้า สิได้ไปชั่วบ่วูกับบ่หูคือกันครับ สิได้ใส่เครื่องเสียงเวทีบ่เนาะ สำหรับวงแสงทองฟินแลนด์เฮาวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะ นะคันมีก็สิได้ไป คันบ่มีก็สิได้รอ ไปต่อนะครับรอ นอนรอเฮ็ด ทำงานรอรับจ้างทั่วไปรอนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวทีใหญ่เนาะ ชุดใหญ่ครับ ครับเครื่องกับแพงสี่ห้าหมื่นเหมือนครับ อ่า ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆอากาศสีร้อนครับเริ่มเข้าสีนาร้อนนะครับเด้อ เออเริ่มเข้านาร้อนเพราะเดือนเมษาโอ้เดือนมีนาเมษาเนี่ยก็อากาศร้อนนะครับ น่ากลัวที่สุดก็คือ พายุโซนร้อนเออ อาจจะมีช่วงนั้นร้อนๆเมื่อไรร้อนๆ พายุโซนร้อนก็สิมีนะครับเด้อระมัดระวังครับ สำหรับเวทีเครื่องเสียง ทุกชุด นะครับ ก็ต้อง save ไว้ save เจ้าของไว้นะครับ หากเกิดผิดพลาด หากเกิด เจอพายุมาอ่าอันตรายเนาะครับเนาะสำหรับ เวทีเครื่องเสียงเอาอ่านี่ครับ บริเวณรอบโกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ ท่ามกลางแสงแดดครับห่อนแต่เช้าครับ ช่วงนี้จังไรก็ห่อนย่ำได้ก็ห่อนครับหอดค่ำก็ห่อนครับ ย่ำดึกย่ำขึ้นก็ห่อน เพราะว่าเป็นช่วงมีหน้าเมษาช่วงหน้าร้อนอ่า นะครับหน้าร้อนแล้วก็ช่างสีหน้าฝนเนาะครับเนาะ เออ นี่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็งานกับบางแหน่จักหน่อย เออทีมงาน เวทีเครื่องเสียงชุดหน่อยชุดใหญ่กับเขาโกดัง จอดเต็มโกดัง จอดข้างนอกก็มีแน่อยู่ ไม่ได้เขามาจอด อ่า นี่นะครับ ทีมงานกะรอนอนนอนอนรออยู่นี่แหละครับรอการรองาน อ่า พุ่นละมันที่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งพุ่นละ จักสิมีมือไรยังบ่ทันชัวร์อยู่ครับเด้อ สำหรับแสงทองฟินแลนด์อาจเขาสิมีอยู่ครับวันที่ยี่สิบสี่แต่บ่ได้ใส่เวทีนะครับเด้อมันใส่เวทีกลางเด้อ นะครับสำหรับทีมงานเฮา แต่เพิ่นสิได้ไปวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดว่าซั่น อ่าจะสิได้ไปบ่ได้ไปก็จังรอท่าเบิ่งอีกทีเนาะครับเนาะสำหรับ อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด on tour สองครับ ประจำวงแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ช่วงนี้ทีมงานกับบ่มีงานครับ งานรับจ้างกะทั่วไปกะหายากครับงานช่วงนี้โอ้ เอาสู้กันต่อไปครับสำหรับ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม จังไดแล้วก็อีกใกล้สิมีงานนะช่วงสงกรานต์ก็จะได้ ใส่เวทีเบิดทุกทุกงานทุกมืออยู่หรอกครับเพราะว่าเป็นงานจากผับเนาะ สำหรับ เวทีอุบลสายัณต์ซาวด์เฮาเนาะครับเนาะ อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ